การไฟฟ้านครหลวงที่เคารพทุกท่านครับผมขอกราบคารวะด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอกราบขอบพระคุณ สำหรับการต้อนรับ ที่เต็มไปด้วยไมตรีจิต เต็มไปด้วยความคึกคักแจ่มใส เห็นน้ำใสใจจริงของท่านทั้งหลาย วันนี้ ลงมาถึงเข้าประตูมาถึง ไปไหว้ศาลพระภูมิเสร็จ ไปไหว้ อนุสาวรีย์ ท่านโจรเสร็จ โดนสาวกอดจูบโอทีหนึ่งก่อนเลย แต่ว่า ดีกว่าเมื่อวานที่ไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เพราะว่าจูบแรกที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นชายฉกรรจ์ล่ำบึ๊บเลย วันนี้เป็นสุภาพสตรี ก็ ยังชั่วกว่าเมื่อวาน และเป็นสุภาพสตรีที่ น่ารักมากหุ่นพอฟัดพอเหวี่ยงกับผมเนี่ย ขอบคุณสำหรับดอกไม้ ขอบคุณสำหรับเงินที่ลงหุ้นด้วยกัน เพื่อจะต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน และกราบขอบพระคุณสำหรับบรรยากาศที่เป็นกันเองอย่างยิ่งในห้องประชุม ขอบคุณสำหรับของว่าง ซึ่งผมไม่ได้รับประทานหรอก แต่ว่ามาจากร้านเบเกอรี่เก่าแก่มาก ผมก็ขออนุญาตท่านรองผู้ว่าไปแล้วว่าผมจะเอาติดตัวไปขึ้นเวที เอาไปพูดบนเวทีคืนนี้ให้ ไอ้ปึ้งหัวประหลัดขิกกับไอ้เหลิมมัน อิจฉา และขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับข้าวมันไก่ ได้ข่าวว่าเอามาจากร้านอร่อยสดของประตูน้ำอร่อยจริงๆครับท่านรองครับ ใช้ได้ นี่ เบเกอรี่บ็อกอันนี้ โฆษณาซะหน่อยนะมาจากปั้นลี่เบเกอรี่อยู่ถนนเจริญกรุงหัวมุมสีลมบางรักนี่เขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุด ไอ้เหลิมไอ้ปึ้งไม่ได้กินหรอกของอย่างเงี้ย ดี ที่ต้องกราบขอบพระคุณเป็นพิเศษก็คือว่า พี่น้องพนักงานการไฟฟ้านครหลวง ได้ยืนหยัดต่อสู้ เคียงบ่าเคียงไหลกับมวลมหาประชาชนมา5 เดือนเศษแล้ว ผู้บริหารของท่าน ก็ไปอยู่ที่เวทีลุมพินีบ่อยๆ ไปตั้ง ครัว บริการอาหารให้กับผู้มาร่วมชุมนุม ร่วมกับ พี่น้องสถาบันการศึกษาอื่นๆทั้งจุฬาทั้งเตรียมอุดม เห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำ แต่ว่าเห็นหน้าก็ส่วนเห็นหน้านะครับ วันนี้มาเพื่อมาคารวะถึงถิ่น มาด้วยความเคารพ มาด้วยความรักที่มีต่อกัน แล้วก็มาเพื่อ ยื่นเทียบเชิญ ไปร่วมงาน ขจัดมารร้ายของแผ่นดินในการนัดใหญ่ครั้งที่จะถึงนี้วันนี้เรียกว่าส่งเทียบเชิญอย่างเป็นทางการ และขอกราบขอบพระคุณ ที่ พี่น้อง พนักงานการไฟฟ้านครหลวง ได้ตกลงสัญญากันว่า จะไปร่วมขับไล่มารร้ายของแผ่นดินด้วยกันทุกคนในวันนัดระดมพลครั้งใหญ่นี้ ในห้องประชุมผมก็ได้กราบขอ สองเรื่อง หนึ่งคือเราเสียเปรียบมาก เรื่องการเผยแพร่ข้อเท็จจริง ข่าวสารการต่อสู้ของเราและสถานการณ์บ้านเมือง จึงใคร่ขอความร่วมมือจากพี่น้องพนักงานการไฟฟ้าซึ่งมีความรู้ความสามารถเป็นพิเศษอยู่แล้วมีความสันทัดจัดเจนแล้ว ช่วยอธิบายส่งข้อความ สื่อออนไลน์ทั้งหลายไปให้ญาติไปให้มิตรไปให้เพื่อนฝูงเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันเพื่อนบ้านเดียวกัน ให้เขาได้รับรู้ แล้วช่วยเชื้อเชิญพี่น้องประชาชนเหล่านั้นออกมาร่วมต่อสู้กับพวกเราด้วย ประการที่สอง ผมก็ได้กราบเรียนกับท่านรองผู้ว่า และคณะที่ร่วมประชุมกันว่า ผมนั่นมัน นักจัดม็อบมือสมัครเล่น ไม่เคยคิดที่จะทำการชุมนุมอย่างนี้มาก่อน แล้วก็ทำหนนี้หนเดียว ไม่หนเดียวพอแล้วโว้ย <laughs> หนเดียวพอแล้วเว้ยหนเดียวพอแล้วเว้ย แต่ว่า พี่น้องสหภาพ พนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย มีการจัดองค์กร มีกิจกรรมและมีประวัติการต่อสู้เพื่อส่วนรวมมามาก เพราะฉะนั้น ถ้ามีข้อเสนอแนะความคิดความเห็น ไม้เด็ดอยู่ตรงไหนก็ช่วยเตรียมการเอาไว้ด้วยกันแล้วกันไม่ต้องบอกผมถึงเวลาก็ทำเอากันแล้วกัน กราบเรียนกับพี่น้องการไฟฟ้านครหลวงนะครับ วันนี้รัฐบาลมันก็ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว มันอาศัยลูกด้านอย่างเดียว เมื่อคืนผมก็โชคร้าย ตามปกติผมก็ไม่ค่อย อยากจะดูทีวีอยู่แล้วเพราะไม่อยากอารมณ์เสีย เพราะทีวี3 5 7 9 11ของรัฐบาลทั้งนั้น ผมอยากจะไปเสนอว่าไอ้ช่อง 11 นั้นเปลี่ยนเป็นทีวีสีแดงไปเลยดีไหมมันจะหมดเรื่องหมดราวไปเลย เมื่อคืนโชคร้ายครับ เปิดไปดู TNN ซึ่งคืนนี้จะคิดบัญชีกับ TNN ซะหน่อย คือมันอย่างนี้ครับพี่น้องครับ สื่อทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝ่ายระบอบทักษิณหมดเลย สื่อ กลัว คนชั่ว กลัวอิทธิพลของทักษิณ แล้วรังแกคนดี สื่อบางส่วน กลัวเพราะว่า ถ้า เขา กลั่นแกล้ง จะเสียรายได้ เขาจะสั่งงดโฆษณาเขาจะบังคับบริษัท ไม่ให้มาโฆษณา นี่เป็นสื่อประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งเขาเลี้ยงเอาไว้เลยครับ ให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงเหมือนเลี้ยงหมาอย่างนั้นนะครับ ไอ้พวกนี้ก็แสดง ความจงรัก ต่อเจ้าของที่ให้ข้าวให้น้ำมันกิน ไอ้นี่ก็สุดโต่งเลยครับ ทำตัวเป็นเครื่องมือของระบอบทักษิณเต็มที่ และก็ด่าว่าโจมตีให้ร้าย คนที่คิดต่างจากระบอบทักษิณ สื่ออย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น มติชนข่าวสดเป็นต้น ตอนนี้ก็แถมช่อง 11 เข้าไปอีกหนึ่งช่อง แต่ว่า ยังมีคอลัมนิสต์ยังมีพิธีกรในวิทยุในโทรทัศน์อีกหลายคน ทำแบบเนียนๆเข้าข้างระบอบทักษิณช่วยระบอบทักษิณแกล้งอ่านข่าวเราผิดผิดถูกถูกบิดนิดนิดหน่อยหน่อยตวัดเล็กน้อยตอนท้าย ไอ้นี่เดี๋ยวจะเอาบัญชีมาขึ้นเวทีกันสักที แต่สถานี TNN เมื่อคืน มันไม่รู้ว่ามันโง่ หรือมันแกล้งโง่ หรือมันสันดานชั่ว ผมยังวิเคราะห์ไม่ออก เมื่อวานพี่น้องก็ไปกับผม เราไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เสร็จจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเราก็กลับตรงมาที่ลุมพินี ไม่ได้ไปต่อที่ไหนเลย แต่ผมปราศัยเสร็จกลางคืนกลับถึงบ้าน นั่งรับประทานอาหาร ตอน5 ทุ่ม เปิด TNN ดู มันรายงานข่าวว่ากปปส.โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้ได้ไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเสร็จแล้วไปต่อที่กสทช.
แล้วก็เอารูปที่ผมยืนปราศัยอยู่บนรถอย่างนี้ มีพี่แซมดินยืนอยู่ด้วย แล้วก็มีรองประธานสหภาพธกส.ยืนอยู่ด้วย เอารูปนี้ประกอบทำท่าที่ปราศัยอย่างนี้ครับแต่เสียงไม่ออกแล้วมันก็พูดพาดแทนว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.ได้ประกาศว่าจะต่อสู้ขวางการเลือกตั้งทุกวิธีทุกรูปแบบ ประชาชนคนไทยที่ดูทีวี TNN เมื่อคืนก็ต้องคิดว่าผมพูดจริงเพราะเขาถ่ายรูปมา รูปคนละวัน เมื่อวานผมไม่ได้ไปกสทช.ไม่มีรูปบนหลังคารถที่กสทช.มันไปเอารูปที่ผมไปธกส.มาออก เมื่อวานผมไม่ได้พูดเรื่องว่าจะต่อสู้คัดค้าน ทุกวิธีการทุกรูปแบบไม่ให้มีการเลือกตั้งแต่เอาเถอะนั่นไม่ใช่สาระสำคัญเพราะยังไงเราก็ต่อต้านการเลือกตั้งอยู่แล้วจนกว่าจะปฏิรูปเสร็จ แต่ที่ผมข้องใจก็คือว่า ตื่นเช้ามาผมอ่านหนังสือพิมพ์ ปรากฏว่ามีคนไปที่กสทช.จริงๆคือหลวงปู่พุทธอิสระ ผมจะถามผู้บริหาร TNN บรรณาธิการข่าวคนอ่านข่าว ดูหลวงปู่พุทธอิสระกับผมเนี่ยผิดกันได้อย่างไรวะ หลวงปู่ท่านเป็นพระคุณเจ้าห่มเหลือง โกนศีรษะ ผมนี่ก็ห่มดำคือหน้าดำอยู่แล้ว ศีรษะก็ไม่ได้โกน มันดูผิดไปได้ยังไง แต่ผมไปอ่านข่าว ในหนังสือพิมพ์ เขารายงานข่าวว่าหลวงปู่พุทธอิสระ พาคณะ จากเวทีแจ้งวัฒนะ ไปที่กสทช.ไปเรียกร้องให้กสทช.ปิดสถานีวิทยุ ที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพทำลายสถาบัน